อันนี้กิ่งปลูกเองนะคะ ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ เห็นไหมคะว่าไม่มีเพลี้ยไม่มีหนอนเลยนะคะ พริกสวยมากเลย เป็นมะเขือที่ปลูกเองเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มชาบูนะคะ จะเป็นซอสญี่ปุ่นนะคะ ที่กิ่งทำไปกินประจำกับครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ กับช่อง Pavarun Channel นะคะ วันนี้กิ่งก็จะมาบอกวิธีการปรุงดินค่ะเพื่อนๆ สำหรับที่กิ่งปลูกนะคะ ก็จะมีต้นนี้เลยต้นกระเจี๊ยบนะคะ ที่มีการอัดคลิปทำน้ำแล้วก็การเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้กิ่งก็จะมาบอกขั้นตอนการปรุงดินนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ซื้อดินถุงมานะคะ คือถ้านำไปปลูกพืชเลยเนี่ย ก็คือจะไม่โตนะคะ เนื่องจากว่า มีธาตุอาหารน้อยนะคะ ในดินที่เราซื้อมาเนี่ยก็คือจะเป็น ดินก้ามปูนะคะ หรือว่าจะเป็นดินผสมแกลบนะคะ หรือว่าจะเป็นดินขุยไผ่นะคะ คือจากประสบการณ์ที่กิ่งซื้อมานะคะ คือถ้าเราไม่ผสมกับมูลสัตว์ หรือว่าเราไม่หมักก่อนปลูกเนี่ยก็คือพืชของเราเนี่ยก็จะไม่โตนะคะ
เราไปดูค่ะ
ขั้นตอนการผสมดินกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกลบนะคะ แบบดิบค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีอินทรีย์วัตถุจะเป็น วัชพืชหรือว่าเศษพืชเศษอาหารตรงนี้ก็ใส่ได้นะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกัน เพราะว่าเราต้องผ่านการหมัก ไปค่ะดิน ที่กิ่งจะใช้จะเป็นดินก้ามปูนะคะ เพราะว่าในก้ามปูเนี่ยเป็นพืชตระกูลถั่วเขาจะมีแร่ธาตุอาหารเหมือนกัน กะปริมาณเอาได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นดินขุยไผ่นะคะ ก็คือแต่ละรอบที่กิ่งไปซื้อดินปลูกมาเนี่ยคือบางยี่ห้อก็จะหมดนะคะ บาง บางอย่างก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละยี่ห้อ ยี่ห้อนี้เนื้อดินดีนะคะ เนื้อดินเยอะ จะมาแล้วแต่เป็นบางรุ่นค่ะ ก็เวลาเพื่อนๆไปเลือกซื้อเนี่ยบางร้านเขาก็จะเปิดถุงให้ดูนะคะ บางร้านก็อาจจะไม่มีนะคะ ก็ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนเรามาผ่านการหมักเนี่ย ดินของเราก็จะมีธาตุอาหารเหมือนกัน พวกเศษใบไม้นะคะ แล้วก็จะมีมูลสัตว์นะคะ ที่กิ่งใช้จะเป็นมูลขี้วัวนะคะเวลากิ่งไปซื้อเนี่ยกิ่งก็จะซื้อยกกระสอบนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อยกกระสอบเนี่ยจะมีราคาที่ถูก กว่าที่เราไปซื้อแยกนะคะ ร้านที่เขามี แพ็คเป็นห่อถุงละประมาณยี่สิบบาทหรือยี่สิบห้าเนี่ยลองทำดูก่อนก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นขี้วัวตากแห้งนะคะ เห็นไหมคะมาเป็นก้อนเลย กะเอานะคะ แต่สำหรับเวลาที่กิ่งทำส่วนมากกิ่งก็จะผสมให้ได้ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งอะค่ะ ถ้าที่เพื่อนๆเห็นจากคลิปนะคะทำไมแกบดำกับแกบดิบของกิ่งถึงน้อย เพราะว่า ยังไม่ได้ซื้อเพิ่มมานะคะ เราก็เอา ในส่วนของดินเนี่ยเยอะหน่อย นะคะ แล้วก็ มูลสัตว์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราเอาไปปลูกพืชเนี่ย เราก็ต้องมีการเติม ปุ๋ยระหว่างการปลูก แล้วก็เป็นการบำรุงระหว่างการปลูกด้วยนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ก็ทำวิธีนี้ได้ค่ะ อินทรีย์นะคะ ที่จะไปช่วยย่อยดินนะคะ ก็คือจะอันนี้จะเป็นน้ำหมัก อี เอ็ม นะคะ คือเราสั่งซื้อในอินเทอร์เน็ตได้นะคะหาอันนี้น้ำสิบลิตรนะคะ ผสมเข้าไปได้เลยค่ะ จะไปทำกระบวนการการช่วยย่อยของพวก เศษพืชเศษซากใบไม้นะคะ แล้วก็มาลดราดเลยค่ะ อันนี้ผู้ช่วยทุ่นแรงอย่างดีเลยนะคะ อันนี้เรามาตรวจสอบความชื้นของดินกันนะคะ ก็คือไม่ให้แฉะเกินไปนะคะเวลากำก็คือกำให้แน่นนะคะ จะไม่มีน้ำไหลออกมานะคะ แต่ดินจะยังมีความชื้นอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาผ้าใบมาคลุมกันค่ะ เด็กก็ได้ หลังจากนี้นะคะ รอให้ครบสามวันนะคะ เราก็ค่อยมาเปิดผ้าใบออกแล้วเราก็มากลับกอง อันนี้วันที่สามจากการที่เราหมักดินไปนะคะ เดี๋ยวกิ่งจะมาเช็คดูความชื้น โอ้ เราก็จะมากลับกองกันนะคะ ถ้าหน้าดินของเราไม่แห้งนะคะ เราไม่ต้องเติมจุลินทรีย์เข้าไปนะคะ หลังจากคนทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำผ้าใบมาคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็รอการหมักให้ครบ สามสิบ วันนะคะ เราถึงจะนำมาใช้การปลูกพืชได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปกับช่อง Pavarun Channel พาทำเกษตรนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ